โพลเนี่ย ภาษาไทยเนี่ยเราเรียกว่าการหยั่งเสียง ผมบอกคุณตรงๆนะว่าโพลเนี่ย ยังใช้ได้มากถ้าจะเอาจำนวนเนี่ยยังไม่เชยเท่ากับที่คุณเอาไอ้ประชาพิจารณ์มาบอกจำนวน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
<chuckles> ฮะ
เพราะอะไร เพราะว่าโพลหรือการหยั่งเสียง เป็นการสุ่มตัวอย่างของคนทั้งประเทศแทนที่จะเอาคนทั้งประเทศ มาลงประชามติ เขาก็บอกว่าต้นทุนมันสูง เพราะฉะนั้น เขาก็เอาตัวแทนของคนทั้งประเทศ มาเพื่อที่จะมาถาม ตัวแทนคนทั้งประเทศทำไงก็คือ ถ้าคุณคิดว่าคนแต่ละวัย มันอาจจะมีความเห็นต่างกันเนื่องจากวัยต่างกัน เกิดมามีประสบการณ์ต่างกันเกิดมาเทคโนโลยีต่างกันคนละยุคต่างกัน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นคุณก็เอาสิครับ คนระหว่างยี่สิบถึงสี่สิบคนสี่สิบถึงหกสิบ หกสิบขึ้นไปอะไรก็แล้วแต่ มีจำนวนเท่าไหร่คุณก็สุ่มตัวอย่างขึ้นมา คำว่าสุ่มคือ random แปลว่าไม่เจาะจงว่าจะเอาใคร
อืมอืม
แต่ใช้วิธีสุ่ม มันก็จะเจอทั้งคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยถูกไหมครับสุ่มสุ่มเอา random sampling และคุณคิดว่าผู้ชายกับผู้หญิงอาจจะต่างกันหรือเพศสภาพที่เป็น แอล จี บี ที คิว อาจจะแตกต่างกันอะไรก็แล้วแต่คุณก็แยกว่า จะมีตัวแทนของผู้ชายเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ผู้หญิงเท่าไหร่กระเทยเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ก็ว่าไป
อืม
กรณีนี้กรณีการพนันก็ต้องมีพระด้วย
อ่า
พระมีจำนวนเท่าไหร่ ใช่ไหมครับเออกลับไปพูดถึงไอ้ประชามติเดี๋ยวจะลืมพระก็ควรจะลงคะแนนได้เพราะเรื่องนี้กระทบหมด
อืมไม่ใช่เอาแต่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ใช่ละอย่างนี้ถ้าฟัง
เพราะว่าไม่ได้ไปเลือก ไม่ใช่พระเนี่ย
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองเรื่องนี้เป็นเรื่องของสังคมพระนักบวชทั้งหลายมีสิทธิ์หมด
อืม
อ่ะกลับมาโพล ผู้ชายผู้หญิงโดยเพศก็มีสัดส่วนได้โดยอาชีพก็มีสัดส่วนได้ โดยอยู่ในเมืองอยู่ชนบทก็มีสัดส่วนเพราะฉะนั้นก็ไปสุ่มตัวอย่างให้มันได้คนให้มันครบ เขาจึงสุ่มตัวอย่างกันประมาณ สองพัน พันกว่าๆจากคนทั้งประเทศ แล้วเขาก็ไปถาม แทนที่จะให้มันลงบัตรก็ไปถามเอา แล้วก็ออกมา อันนี้ตรงเนี้ย หนึ่งอยู่ที่คำถาม คำถามชี้นำหรือเปล่าคำถามรอบไหมเพราะว่ามันมักจะเป็น multiple choice ก็คือถามให้เลือกหนึ่ง จากสองจากสามให้เลือกหนึ่งข้อ บางคนก็บอกกูไม่เห็นด้วยทั้งสามข้อเลยแต่มึงบอกให้กูต้องเลือกหนึ่งข้อกูก็ต้องเลือก
<chuckles>
ใช่ไหมเพราะมันถามฟิกไป
ใช่ อา
หรือมันถามเอียงไป ถามเอียงไปด้านหนึ่งคำถามมันชี้นำไป
ดีมาก ดี เฉย ๆ
อ่าหรือ
ใน อย่างงี้เอียงนะ <chuckles>
อ่าเอียงแน่หรือ หรือดีมากเห็นด้วยอย่างมากเห็นด้วยและอีกอันหนึ่งนะเฉยๆหรือไม่เห็นด้วย
ครับ ครับ ครับ
มันก็กลายเป็นเห็นด้วยสองอันไม่เห็นด้วยหนึ่งอันอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้ไม่ได้
ครับ
ต้องให้ต้องให้สมดุลต้องให้คนมีโอกาสครบถ้วน
อืม อืม
นะ เพราะฉะนั้นคำถามก็ดีอะไรพวกนี้ก็ดี ถ้าแฟร์ก็จะต้องถามให้มันถูกต้อง
ครับ
นะครับครอบคลุมให้มีโอกาส